สวัสดีค่ะ ฝนค่ะ เป็นตัวแทนจากบริษัท PAN Import จำกัดนะคะ บริษัทเราเป็นผู้ให้บริการด้านเครื่องกำเนิดไฟฟ้าทุกชนิดค่ะ จัดจำหน่ายภายใต้แบรนด์ Infinity ค่ะ และรับซ่อมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าทุกชนิด อีกทั้งยังรับซ่อมฝาสูบ เทอร์โบ ปั๊มน้ำ หัวฉีด และปั๊มโซล่าค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ บริษัทเรายังเป็นตัวแทนนำเข้าและจัดจำหน่าย SmartGen หรือที่เรารู้จักกันดีในนาม SmartGen Thailand ค่ะ และเป็นตัวแทนนำเข้าไดเอนกาแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย
ผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน ISO
นอกจากนี้ยังมีจัดจำหน่ายอะไหล่เครื่องยนต์ขมิ้นทุกชนิด บริการทุกระดับประทับใจโดยช่างผู้ชำนาญการมานานกว่า 20 ปี และมีการบริการหลังการขาย พร้อมกับรับประกันสินค้า หากลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ทางเรายินดีให้บริการและให้คำปรึกษาค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พบกันคลิปถัดไปค่ะ